พร้อม
อืม
แต่ธนูแม่งโกงอ่ะบอกเลยในในสายอะไรวะ
ไหมเพื่อน กดเลยกดเลย
สายปืนพกอ่ะธนูโคตรโกง
มันดอกเดียวไปสวรรค์เลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
แค่ดอกเดียวไปสวรรค์เลยฆ่าตอนนั้นแม่งโคตรโกงอ่ะแบบฆ่าเก็บมาเล่นแม่งยิงไปแบบ เยอะแยะเนี่ยหายแหลกแล้วเนี่ยพอเล่นเนี่ย
ใช่
แหลกเพราะอะไรวะโอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟเนี่ยเลย
ไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันแต่
อ่าเนี่ยกูก็เป็นละเริ่มเลยเริ่มละเริ่มละ
จริงเหรอโก้ไอ้เชี่ยแม่งโก้แม่งหายแน่ๆกูสับปืนไม่ได้อ่ะเพื่อนเหมือนกูแบบแน่ๆๆเหมือนมันจะดีเวย์อ่ะแบบกูแบบสับปุ๊บแล้วมันก็ค่อยสับมาอีกทีนึงแล้วโก้ไปไหนวะแม่งโคตรพิ้วเลยว่าไงโกโก้
เฟรมมันตก เอ้า โอ้แย่แย่ว่ะ
เอ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยบอสมาบอสมา เอ้ยเออเขาเขาเอ้ย
เจอ no scope
ไอ้เชี่ยปืนไหนวะกูลืมชื่อมันอีกแล้วปืนของโซเวียตด้วยวะ
นิว
เออแม่งโคตร
ไม่ยากเว้ย no scope อะเอาเอาปากกามาเขียนไว้จอไว้เลยเป็นเป้าปืน
เฮ้ยเอาว่ะ
มันไม่ตรงก็ PB อ่ะมันไม่เหมือนมันไม่เหมือน
ยังไงโก้ไอ้เหี้ยแม่ง สไนโก้แม่งดอกเดียวชิบหายละ
มันไม่เหมือนนั่นอ่ะ
มันไม่เหมือน ซี เอส โก
เอื้อเฮ้ย
เรียบร้อย
ดอกเดียวกูก็ดอกเดียวตายห่า
มา โอ้โก้เปิดปืนทองข้ามมาเล่นหน่อยหรือแม่
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เงาเงาครับไม่มีใครยิงสักคน
นึก นึกว่าน้องบาเบต
โอ้ยโอ้ยเกับตายห่า
นึกว่าโก้เปิดมันชื่อปืนอะไรวะ
เอื้อ
อะไรอะไร
บอสไอ้ปืนน้องบาเบตอะ
อะไร
มันชื่อปืนอะไรวะ น้องบาเบตอะ
น้องเบส
เอ้ยเชี่ยยิงไม่โดน
เฮ้ย
โดดอุ้ยเชี่ยบอสแม่งยืนนิ่งๆให้กูเลยกูแม่งยิงไม่โดนอ้า
งงลอง
ปืนน้องไม่เหรอเชแท็กเหรอเชแท็กอ่ะไอ้ไม่ใช่ดิ
ที่มันแบบใส่แม็กด้านหลังอ่ะบอส ดี เอส อาร์ เออจำชื่อได้ปะ เชี่ยแม่ง ไอ้เหี้ย
ไหน
โอ้ยยะ
ยิงไม่โดนไอ้สัตว์
กูยิงไม่โดนหรอกไอ้
ยะ
ไอ้เหี้ยยิง
สัตว์ยิงไม่โดน
ไม่ใช่
ไม่โดนไอ้เหี้ย
หรอก
ไม่โดน
แม่งกูแม่งยิงไอ้โก้แม่งนัดดอกแรกแม่งไม่ตายยังไงโก้
โกงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่โดน มันไม่กูไม่ตาย
เอ้ยเชี่ยแม่งไอ้เหี้ยลืมดูไอ้บอส เฮ้ย
ปืนกู no scope น้องปืนกู no scope
เอื้อ
สไนรัวแม่งเกรียนจัดไอ้สัส
ปืนกู no scope
ไปเปิดอีสปอร์ตเลยเนี่ยแม่งไม่แรงเลยว่ะ
ไม่เกี่ยวโก้เพื่อนยังไงเราก็แพ้มันเหมือนเดิมอืม เอ้ยเหี้ยแม่งกูยิงไม่โดนไอ้สัสไอ้ยิงไม่
มาดิ
แม่งก็ยิงยิงปิดหลังคาบ้านที่สัตว์
โดน
หลังคารถ
มาดิมาดิจะปืนเกลียนก
กูกูกูไอ้เหี้ยเอ้ยมาเจอมาเจอของหนักกว่ามาเจอของหนักกว่า
ูจะปืนเกลียนกู
ทรมานว่ะ
จะปืนเกลียนกู
เอ้ยปืนเกรียน
ไอ้นี่ไงไม่งจะมาเล่นจริง
กูกูต้องเอาบาเบตมาเล่นละปืนมันเกรียนเกินว่ะไอ้เหี้ยสู้ไอ้บอสไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่งสับปืนไม่ติด
ไงล่ะ เป็นไอไอดีเกมไม่มีเหรอ
ปืนไอ้ปืนไอ้ไอ้สไนแบบจุกๆนั่นน่ะวะ
เออ
ไม่มีถาวรว่ะมันมีแต่เปิดเป็นวันอ่ะ
เอพียูอ่ะ ปืนมันเกรียนก็แม่งก็เลยเอาออกให้มันยิงรัวได้
เออไม่รู้ว่ะกู
แล้วแล้วแล้ว no scope รู้ป่ะ ต้นทำไมเหตุผลทำไมมันถึงเอาออก
ทำไมวะกูว่าโกงเกินแน่
มัน scope มันตรง
ๆเหรอโก้ไปไป
โอ้ ตัด
วิ่งเล่นอยู่ดีๆเจอโก้
กูสงสารโก้ไอ้เหี้ยโก้แม่งโก้ทำอะไรไม่ได้
โอ้ยยา
กูว่าไอ้โก้ใช้
โก้ตาย
ทรมาน
ปืนพกก็ได้นะกูดูว่าน่ะ
ทรมานกลัวโอ้ย
โก้เอาสกอร์เปียนไปยิงมัน
เห็นไหม กูไม่ได้เปิดนะ
เออ ไอ้เหี้ยโก้บอกไอสัตว์กูเปิดบาเบตไวไฟมาให้ยิงพวกมึงอะ
เอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกูเปิดโปรเดี๋ยวเนี่ยโปรเอเชียได้
โอ้ไอ้เหี้ยไอดีกูไอโก้เอ้ยทำไมพวกเราทุกคนมารวมกันเอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งบอสแม่งเล่นกูก่อนคนแรกด้วยนะไอโก้แม่งวิ่งไปหาแม่
เอื้อ
ไอ้ปืน no scope ปืนกู
งไม่เล่น
no scope โก้เป็นไงวัดกับกูหรอ
แม่งปืนพกหรือปืนหาง
เหี้ยขนาดเราแบบรุมมันสองคนเรายังไม่เอ้ยเชี่ยแม่งยิงไม่โดนไอ้สัตว์
เหมือนยิง
เออ
โอ้ยแม่งกูตายกัน
กูไม่สับเลยเมื่อกี้แม่งไอ้สัตว์ไม่มั่นใจในฝีมือการสับ มา พวกเราแต่ทุกคนนี้ไม่มีสับใบหมดนะครับขอบอกไว้ก่อน
ไอ้
กูว่าเรา
ปืนข้ามมันสับไวก็
อ้าวเหรอไอ้เชี่ยโอ้โหกูเห็นมึงยิง
มาดิมาดิ no scope no scope ก็ยิงมึงตาย
กูเห็นไอ้เชี่ยบอสแม่งแต่ไกลเลยว่ะแต่กูยังไม่เปิดตำแหน่งแล้วกัน sniper ที่ดียังไม่เปิดตำแหน่ง
เอากูเห็นละเห็นโอนละ
เฮ้ย ไหนวะไอ้เชี่ยแม่ง
โดนแน่โดนแน่
แม่งไอ้สัตว์เวทกูหาเหลือห้าด้วยกูไม่บอกนะเอ้ยนี่มันไอ้โกโก
เอื้อ้โอ้โอ้ยเหี้ยแม่ง ยิงยากยิงเย็นจังวะ
เอ้ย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 
โก้ทำไมไม่เปิดปืน snipe มาวะ
บาเวตอะโก้บาเวตไวไฟอะเปิดได้หนึ่งวันอะ
กูก็ ไปบาเลตคืออันไหนวะ
มันปืน
บาเลตก็คือมันจะเขียนว่าบาเลต
อุ้ย
เอ็ม สอง
เออยิงขาโดนแล้ว
เอ้ยเอ้ย เรียบเรียบร้อยฉันฉันฉันคือ the first ของโก้อย่างนั้นเหรอ
ในที่สุดกูก็ยิงโดนสักที
เยี่ยมไอโก้นายทำได้แล้ว เฮ้ย
มึงไม่ตายหรอกนะ พวกมึงทำอะไรกันนะพวกบวกกันนะ
กูหาไอ้บอสไม่เจอว่ะกูหาไอ้บอสไม่เจอว่ะ
โอ้อยู่แถวนี้
แม่งยิงติดหลังคารถอีกแล้วเป็นที่อะไรกับรถเนี่ย
โอ้อยู่แถวนี้เฮียบอกเลย
กูก็อยู่กับโก้นี่แหละ
โอ้ย
รอล้างแค้นรอล้างแค้นไอ้สัสล้างแค้นโก้
เปิดหลังกู แย่ว่ะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่ไงกูเจอกูเจอแล้วบอสเออเรียบร้อย
อ่า
เอาไอ้เชี่ยแม่งเจอเจอกันอีกแล้วเอ้ยไอ้เชี่ยแม่
อ่า
เอื้อ
งมันไม่โดนว่ะไอ้สัตว์โก้แม่งลือเรียบร้อยไอ้สัตว์ปล่อยมีด
อย่า เอื้อ เฮ้ยทำไมมีดมันแรงจังวะ
ไอ้โก้มึงไม่สวนมันวะ
มีดแรงจังวะ
มันใช้ปืนพกยิงกลัวเมื่อกี้เหี้ยเลือดเดี๋ยวเจ็ดห้า
มีดแรงจังวะ
มีดมีดมีดรอบเดียวอ่ะโก้มีดหมออ่ะถ้าแบบกดคลิกขวา
โอ้ เดี๋ยวเล่นมีดแล้วกัน
ของโก้เอ็ม
เฮ้ยใครวะ
เจ็ด อ่ะฟันไวโคตรโกงเอ้าไอ้เชี่ยมึงจะมีดเหรอโก้เอ้าไม่ใช่ไอ้โก้ไอ้สัสมาบอสมาเบ็ดก็มาเออไม่ทัน
อะไรอะไรปืนกูเกียวโกงปืนกูโกงกูก็ชนะละไอ้เหี้ย
โอ้ยเรียบร้อย เราเราไม่สามารถสู้เขาได้เราไม่สามารถสู้เขาได้
ปืนกูโกงปืนกูโกงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮีย แม่ง
เอ้ยกูเห็นไอ้บอสแต่ไกลเอ้ยโก้ระวัง
เรียกพ่อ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 
ยิงอืออ่ะ
มาดิโอนมาดิข้าเห็นแก
มาดิกูก็เห็นมึงไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเออไอ้สัส
ว่าหรือไม่โกงตรงนั้นเดียวตายเฮ้ย
ไม่ใช่บาเวตอะโกงตรงนั้นเดียวตายเอาตรงนั้นถ้ากูไม่มีบาร์เนี่ยกูแบบเก็บคิวไม่ได้อะ
โก้แก้แก้มือเปล่ามึงจะเอาพาไปเปิดบาเลตไฟมาเล่นดิ
เอ้ยเอางี้ไหมเดี๋ยวกูทิ้งปืนให้โก้ทิ้งบาเวตให้โก้อะแล้วโก้ก็เอาบาเวตไปยิงพวกกู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 
อ่ะโก้เดี๋ยวกูให้คิวมึงหนึ่งคิวเดี๋ยวกูทิ้งบาเวตให้
ไม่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 
โก้กูอยู่หลังมึงเนี่ยโก้กูอยู่หลังมึง
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไหนวะ
กูอยู่หลังมึงเอาเอาไปเอาไป
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ย
เอ้ย ฆ่าอาฆ่ากูเอาไปเอาไป
เอ้ยไม่ฆ่าโอ้อะไรวะ
เอ้ยโก้เอาไปบาเบตอะโก้ลองเว้นดูก่อน
สายเท่าทีวีสายเท่าทีวีสายเท่าทีวี
โก้ลองเว้นดูก่อนโก้ลองเว้นดูก่อนกด G มากด G มาเอาไปเอาไปลองเว้นดูก่อนลองเว้นดูก่อนบอสมึงอย่าเพิ่งยิงพวกกู
ไหนกดจี กดจี
กดตัว G อ่ะ
กดจีนะ
กดตัว G อ่ะ
อ๋อกูรู้ละกูรู้ละ
กดตัวไอ้แค่โก้แม่งยิงกูแม่งแม่งไม่เก็บบาร์ด้วยโก้ปฏิเสธมิตรไมตรีอะกู
ไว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 เอ้ยอย่าอย่า
เรียบร้อยมึงก็โดนไอ้บอสฆ่าเหมือนเดิมแบบเพื่อนบอกเลย
อย่า อย่าเหี้ย
นั่นไงเพื่อนปฏิเสธบาเบต <laughs> คนที่ปฏิเสธบาเบตมักจะไม่รอด
มีปืนกับไม่มีปืนไม่ช่วยเฮียอะไรกู
บอกว่าคนตายบอกเลย
เอ้ยชิบชิบหายละเอือ กูวิ่งมาอยู่
ปืนแม่งสโคปโคตรตรงเลยไอ้เหี้ย
อย่าปืนแม่งเอือแม่งยิงยิงมันไม่
ดูดิมึงดูมึงดิ
มันแม่งไม่ซูมเลยนะไอ้สัตว์แม่งโคตรโดนอ่ะ ไม่มีคำว่าซูม
เฮ้ยมาแก้มือไหมโอ้โก้อ้น